คุณอู๋ครับ
ครับ
ถ้าผมอยากเป็นเจ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ ผมต้องทำยังไง
การที่จะเป็นเจ้าของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ นะครับเราจะมีให้ลูกค้า
ครับ
สอง ทางเลือก ทางเลือกที่ หนึ่ง ก็คือการซื้อสดนั่นเองครับ อันนี้เอกสารง่ายมาก
อ่า
รวดเร็ว ได้รถไว
พื้นฐานเลยบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน
จบ
เอาเงินมาล้านกว่าปุ๊บเอารถกลับบ้าน
ใช่แล้วครับผม
อะไรอีกเงื่อนไขเงิน
เงื่อนไขที่สองนะครับผมก็จะเป็นเงื่อนไขของการยื่นไฟแนนซ์นั่นเองครับ
อ่าครับผม
อ่า อันนี้เอกสารก็ค่อนข้างเยอะนิดนึง แล้วก็ใช้เวลานิดหน่อยครับผมไม่ได้นานมาก
ครับ
อ่า การเตรียมตัวเราก็เตรียมเอกสารให้ไฟแนนซ์แค่นั้นเลย
นะ ครับ
แล้วเดี๋ยวทางผมและไฟแนนซ์จะดำเนินการให้ครับผม
อ่า อย่างสมมติผมต้องการซื้อเงื่อนไขไฟแนนซ์อ่ะ ผมต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอ่ะ
นะฮะ อ่า อย่างแรกเลย
ครับ
ลูกค้าต้องดูก่อนว่าลูกค้าสะดวกดาวน์ที่เท่าไหร่
ครับผม
อ่า อย่างผมยกตัวอย่างเริ่มต้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ
อ่ารถล้านหนึ่งครับ ดาวสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท
อ่าครับผม
อ่า อยู่ที่ผ่อนอีกลูกค้าอยากผ่อนกี่เดือน
ครับ
ลูกค้าสามารถเลือกได้เลย ยี่สิบสี่ สามสิบหก สี่สิบแปด หกสิบ เดือน
อ่า แบ่งง่ายๆคือหนึ่งปีไอ้ยสองปีสามปีสี่ปีห้าปีสูงสุดห้าปีเหรอครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลย
ครับผม อ่า
อ่า อย่างสมมติ S พัน ดับเบิล อาร์ คันนี้เนี่ย
ครับ
ดาว สิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท
ครับผม
ครับผม ก็ถ้าผ่อน ห้า ปีจะผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับ
อ่าฮะหนึ่งหมื่นแปดพัน
อ่า ซึ่งเงื่อนไขหรือกฎเกณฑ์ของ ไฟแนนซ์ เนี่ย ทางผู้ซื้อนะครับ จะต้องมีรายได้หรือรายรับเนี่ยมากกว่าค่างวด
อือฮึ
สองจุดห้า เท่าครับผม
อื
ซึ่งเราเอาหมื่นแปดพัน
ม
มาคูณกับ สองจุดห้า เนี่ย จะเท่ากับประมาณอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ครับผม
สี่หมื่นห้า
อ่า ซึ่งลูกค้าก็จะสามารถออกรถได้นั่นเองครับ
อ่าก็คือผมถ้าสมมติว่าผมเป็นคนที่เครดิตปกติทุกอย่างปกตินะผมเอาเงินให้คุณอู๋แสนหนึ่ง
ครับผมเป็นเงินดาว
แล้วผมก็ ต้องมีเงินเดือนสี่หมื่นห้าผม
ขึ้นไป
อ่าผมก็จ่ายเดือนละหมื่นแปดหกสิบเดือน
ใช่ครับ
ก็เป็นเจ้าของเอสพันได้
ใช่ครับผม
อ่าแล้วเรื่องอาชีพล่ะครับ
อาชีพของการยื่นไฟแนนซ์นะครับเราสามารถยื่นได้ทุกอาชีพเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเจ้าของธุรกิจ พนักงานเอกชน พนักงานราชการ ค้าขายอะไรนะครับผม ขอแค่ให้มีเอกสาร
อ่าฮะ
ครบถ้วนและมีที่ไปที่มาของเงินนั่นเองครับ แบบชัดเจน
อ๋อแบบชัดเจนอ่าอย่างผมอะผมเป็นเซลล์ขายรถ
อ่า เซลล์ขายรถ
ได้ไหม
ก็สามารถออกรถได้เช่นกันครับเพราะว่า
เงินเดือนผม นี่คือ standard ขั้นต่ำของประเทศเลยเงินเดือนผมอะเซลล์ขายรถอะ
อ่า อยู่ประมาณต้นๆเนาะหมื่นต้นๆอ่า
อ่ะหมื่นต้นๆแล้วผมจะยื่นได้ไง
เราสามารถยื่นได้ครับ เพราะว่าโอเค ฐานเงินเดือนเราน้อยก็จริงแต่ว่าอาชีพเซลล์เป็นอาชีพที่มีค่าคอม
ครับ ครับ
ซึ่งอันเนี้ยทางไฟแนนซ์เราเนี่ยจะเอารายได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอม incentive หรืออะไรเข้ามารวมกับรายรับหลักของเรานั่นเองครับ อ่า แล้วเขาก็จะเฉลี่ยค่าออกมาให้ตรงกันว่าเรารองรับค่างวดได้เท่าไหร่
อ๋อ อ๋อครับไอไอคำว่ารายได้ของคุณอู๋ไม่ได้หมายถึงเงินเดือนอย่างเดียว
ใช่ครับ มีรายได้พิเศษอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมหรืออะไรค่า
แค่ทุกอย่างอยู่ในอยู่ในระบบ
ใช่ ใช่ อยู่ในอยู่ใน
อ่ะอย่างนี้ผมก็ยื่นได้จริงๆอ่ะ
ได้อยู่ อ่าสบายมากครับผมเรา
อ๋อ โอเคครับ
ถ้าไม่แน่ใจเอา statement เอาเอกสารมาให้ทางผมดูได้ก่อนครับผม อ่าหลังจากนั้นเราค่อยทำเรื่องไฟแนนซ์กัน
ครับ อ๋ออันนี้คือบริการเรียงเอกสารให้ก่อนยื่นฟรีไหมครับ
ใช่ใช่ครับฟรีครับผม อ่า
เฮ้ย
สบายๆเลยครับของเรา
อ่ะแล้วถ้าสมมติว่าผมรู้สึกว่าผมดาวน์สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ปะแล้วผมผ่อนหมื่นแปดอ่ะ
อ่าฮะ อ่า
มันหนักไปสำหรับผมมันเงินเดือนผม เกือบสี่หมื่นห้ามันไม่ถึงเงี้ยผมทำไงได้อะ
อ่า ก็จะมีอีกทางเลือกหนึ่งครับผมเป็นทางเลือกของ
ครับผม
Finance เหมือนกันแต่การผ่อนก็จะแตกต่างออกไปเพราะอันนี้คือเงื่อนไขของการผ่อนแบบบอลลูนนั่นเองครับ
ครับ อ่า
อ่า
ไหนลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยมันเป็นยังไงครับ
บอลลูนนะครับผมจะเป็นการนำราคาตัวรถเนี่ยแยกออกมา
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าทำให้ค่างวดต่อเดือนของเราผ่อนน้อยลงนั่นเอง
อ๋อ
อ่าสมมติอันเนี้ยผ่อนอยู่ หมื่นแปดพัน ถ้าเป็นบอลลูนอาจจะอยู่ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นห้าพัน กว่าๆประมาณนี้อ่าก็เบาลงไปเยอะใช่ไหมครับในแต่ละเดือน
ครับ ครับ แล้วบอลลูนนี้ผมต้องเพิ่มเงินดาวน์ไหม
ดาวเท่าเดิมเลยครับผม
เท่าเดิมแต่ผ่อนน้อยลง
ใช่ดาวเท่าเดิมผ่อนน้อยลง
อ๋อ
อ่า แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เรายกออกมาตอนสุดท้ายเราไปไหนเราจะมานำชำระในงวดของงวดสุดท้ายนั่นเองครับ
ครับ ครับ
อ่าหรือว่าถ้าลูกค้าไม่อยากเสียเงินก้อนเราก็สามารถเอาไอ้ก้อนเนี้ยผ่อนต่อไปได้อีกไม่เกินสามสิบหกเดือนนั่นเองครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่าใช่อารมณ์เหมือนลูกค้าดาวสองรอบเลยดาวต้นดาวปลายมันค่างวดเลยเลยถูกลงมากๆครับ
อ่ามันเลยถูกหรือง่ายๆอะผมคิดง่ายๆนะถ้าถ้าในมุมมองของผมนะปุ๊บผมมีเวลาห้าปีในการปิดเงินก้อนนั้นอะ
อ่า
อ่ะผมจะเก็บหยอดกระปุกไปเรื่อยๆห้าปีผมปิด
ปิด
ก็ได้หรือถ้าเอ้ยพอถึงในห้าปีนั้นเงินก้อนผมไม่พอผมขอคุณโอรีไฟแนนซ์ให้ผมหน่อย
ได้เหมือนกัน ใช่ อ่าฮะ
ก็ได้
ได้เหมือนกันครับแล้วก็
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถามว่าเราเอาก้อนนั้นน่ะไปผ่อนต่อค่างวดมันจะแพงไหม
อ่าอ่าผมอยากรู้อันเนี้ยแพงไหม
อ่าเราจะไม่มีทางแซงค่างวดหลักแน่นอนครับ
อื
อ่าสมมติของที่เราผ่อนเนี่ยหมื่นแปด
ม ครับ
บอลลูนที่เราผ่อนต่ออีกสามปีมันจะไม่มีทางไปหมื่นเก้าสองหมื่นแน่นอนมันจะต่ำกว่าหมื่นแปดค่างวดหลักของเราแน่นอนครับอ่าเท่ากับว่า
อ่ะ อ๋อพอ ถึงในตอนนู้นปุ๊บอ่าสมมุติว่าผมผมผ่อนเท่าไหร่นะพอบอลบอลลูนมันหมื่นห้าใช่ไหม
อ่าไปตีกลมๆประมาณนั้น
ปื๊ดพอหกสิบงวดผมรีไฟแนนซ์มันอาจจะเหลือประมาณหมื่นสองหรือหมื่นหนึ่ง
อ่า
ผมก็ไม่รู้หรอกพอมันเหลือเท่านั้นอ่ะคือไงเกณฑ์ไฟแนนซ์เขาให้ผมรีอยู่แล้วล่ะผมว่าเพราะว่าหมื่นห้าผมยังผ่อนไหวเลย
ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วทำไม
กลับมาผ่อนอีกหมื่นพัน
มือสองอ่าทำไมจะไม่ไหว
อ่าทำไมผมจะทำไม่ไหว
อ่าสบายมากครับ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้
ใช่แล้วเครดิตก็ดำเนินการต่อครับไม่มีเครดิตเสียแน่นอน
ครับผมโอ้ถือว่าเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยในเงื่อนไขของไฟแนนซ์ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเรามีหลายทางเลือกให้ลูกค้าได้เลือกสรรนะครับผม
ครับผม
อ่าเนี่ยแหละครับการออก S พัน ดับเบิล อาร์ ไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผม
โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลครับผม
ยินดีครับแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรรอติดตามได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ